งานเข้าโค้ชยะ ล่าสุดสมาคมวอลเลย์บอลออกมาเคลื่อนไหว กาบีพูดอะไรถึงสาวไทย ลั่น พวกเขาทำสิ่งนี้ตลอดเวลาการแข่งขัน พร้อมชมสาวไทยคนนี้เป็นพิเศษ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะพ่ายแพ้บราซิลไป 0-3 เซตด้วยคะแนน 21-25 20-25 และ 23-25 โดยนายสมพรใช้บางอย่างนะคะ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้พูดถึงผลงานทีมชาติไทยใน VNL 2024 และการเตรียมหารือฝ่ายเทคนิคในการประเมินพิจารณาผลงานทีมสตาฟ โดยนายกสมาคมเองนะคะได้กล่าวว่า ภาพรวมของ VNL นั้นทีมเราค่อนข้างมีผลงานที่ดูไม่ดีนัก เนื่องจากว่าเป็นรอยต่อในการเตรียมตัวของนักกีฬา นักกีฬาที่มาจากต่างประเทศรวมตัวกันเวลาน้อย ศักยภาพของทีมก็อาจจะยังไม่ดีนัก พอเดียเราก็เดินทางไกลด้วย บราซิล ก็อาจจะต้องปรับตัวเยอะ เลยทำให้ผลงานในช่วงแรกอาจจะไม่ดีนัก เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของผู้ฝึกสอน จึงต้องจูนกันในระยะแรกอาจทำให้มีปัญหาบ้าง ในสัปดาห์ที่ 2 ดีขึ้น สัปดาห์ที่ 3 ยังรักษามาตรฐานไว้ได้ ในขณะเดียวกันทีมอื่นก็พัฒนาไปด้วย เพราะฉะนั้นจึงทำให้ดูเหมือนว่าเราพัฒนาไม่ทันเขา ทางสมาคมเองไม่ได้คิดว่านี่คือปัญหาอะไร ไม่ได้คิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับผลงานของทีม แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องฟังเสียงพี่น้องแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ให้คำติชม คำแนะนำและวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ เราถือว่าเป็นกีฬาของสาธารณชน เราพร้อมที่จะรับฟังและหลังจากที่พัฒนามาในระดับหนึ่ง ผมคิดว่าหลังจากที่โค้ชกับนักกีฬาจูนกันได้อย่างลงตัว ขอโทษแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ปีนี้อาจจะไม่สามารถทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จตามความตั้งใจของท่าน แต่โดยภาพรวมผมคิดว่าทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ สมาคมก็จะคุยกันในส่วนของประธานฝ่ายเทคนิค รวมถึงโค้ชที่จะคุยกัน แล้วก็ประเมินกัน ปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้าง ดูจากความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลที่เสนอแนะมีเรื่องอะไรบ้าง เราก็จะนำมาทบทวนกัน ไม่ว่าจะเรื่องของการที่หาโค้ชมาช่วยสนับสนุน หรือว่าโค้ชต่างชาติอะไรก็ตาม แต่ที่เสนอกันเข้ามาเยอะแยะ เราก็จะพิจารณากันทั้งหมด เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ดีที่สุด ซึ่งเราได้มอบให้ทางโค้ชออสในฐานะประธานฝ่ายเทคนิค เป็นผู้ดูแลหลัก เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากที่สุดหลังถ้วยกอก็จะได้ข้อสรุประดับหนึ่งสำหรับในเรื่องของทีมสตาฟโค้ช ก็ต้องมารอลุ้นกันละค่ะว่าในรูปแบบของสาวไทยของเราต่อไปนะคะ จะมีโค้ชยะมาคุมทีมหรือไม่ หรือจะเป็นโค้ชท่านใดโค้ชต่างชาติ หรือว่าอาจจะเป็นโค้ชออสนะคะ ที่กลับเข้ามาคุมทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ก็ต้องรอข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจบการแข่งขันนั้นก็ต้องชื่นชมทีมบราซิลนะคะที่เจอกับไทยของเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน โดยกาบี้นะคะที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลที่ไปเชียร์สนามส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยทีเดียวค่ะทำไปถึง 16 แต้มสูงสุดในเกมนี้ โดยได้เปิดใจเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เอาชนะไทยไปได้ โดยบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่ยากมากๆ ตามที่เราคาดหวังไว้เลย ทีมไทยเล่นในบ้าน ไม่มีความกดดันและยิ้มกันตลอดเวลา เสิร์ฟดีมาก รับบอลดีมาก บุกใส่เราด้วยการเล่นแบบผสมที่รวดเร็ว ส่วนเราพยายามมีสมาธิ เราไม่เคยยอมแพ้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเซตที่ 3 นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ฉันภูมิใจในทีมมากๆ อีกทั้งกาบี้นะคะ ยังได้เอ่ยชื่นชมเซตเตอร์ของไทย นั่นก็คือพรพรรณเกิดปราด บอกว่าเซตบอลให้เล่นได้หลากหลาย จนทำให้ตนเองรู้สึกว่าไทยมุ่งมั่นและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกและเกมรับในเกม ทางด้านทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ก็ได้ควงคู่มากับอัชราพรคงยศ หัวเสาตัวเก่งของทีม ก็ออกมาเปิดใจเช่นเดียวกันค่ะ หลังแพ้บราซิล พร้อมกับยอมรับว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พวกเธอรับรู้และพร้อมที่จะปรับปรุงอยู่ตลอด และขอให้ทุกคนให้กำลังใจนักกีฬา ทีมงานทุกคน เพราะทุกคนพยายามทำเพื่อทีมจริงๆ ไม่มีใครทำด้วยจิตใจที่ไม่ดี อัชราพรก็ได้กล่าวว่า เราสามารถเล่นเป็นตัวของตัวเองได้มากจริงๆ ในบรรดาทุกเกมที่ผ่านมา เราสามารถสร้างความกดดันให้กับบราซิลได้ เขาค่อนข้างเครียดมากๆ ก็ดีใจ แล้วก็ภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีม ทุกคนที่เราสามารถผ่านเรื่องราว ผ่านอุปสรรค แตกต่างมากมายในปีนี้ และทุกคนก็ยังอยู่สู้เคียงข้างกัน ก็อยากให้ support ทีมเรา ทีมงานทุกคน เพราะว่าทุกคนทำเพื่อทีม ไม่มีใครทำด้วยจิตใจอันไม่ดี ทุกคนทำเพื่อทีม อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและ support พวกเราทั้งหมด เพราะว่าทุกคนตั้งใจและพยายามกับมันมากจริงๆ สำหรับแนนทัดดาวก็กล่าวเสริมว่า เสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกต่าง พวกเราได้รับรู้สิ่งไหนที่เราต้องนำไปแก้ไข เราก็รับฟังมาตลอด ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รับฟังแล้วไม่พยายามที่จะแก้ไข พวกเราก็พยายามทำให้ดี แต่มันก็จะมีบ้างนิดหน่อย แต่เราก็ไม่สามารถไปโฟกัสตรงนั้น เพราะถ้าเราไปโฟกัสตรงนั้น เราก็จะเดินต่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องมองไปข้างหน้าเพื่อเดินต่อไป นอกจากนี้ทัดดาวนะคะ ยังยอมรับว่าการเป็นกัปตันทีมก็เครียดบ้าง เพราะต้องคุมอะไรหลายๆอย่าง อะไรก็เกิดขึ้นเรารู้หมด ต้องพยายามเป็นคนที่สั่งการ แล้วก็กระตุ้นทีม อาจมีบ้างที่ดีแล้วก็ไม่ดี หนูก็พยายามแก้ไขตรงนี้ ด้านอัชราพรกล่าวเสริมอีกว่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา เพราะเราเห็นเขาโตขึ้นและแบกรับความเครียดไว้ มันมีช่วงที่เขาไม่เป็นเขา แต่เขาก็พยายามผ่านจุดนั้นมาได้แล้ว ส่วนตัวถ้าต้องเป็นกัปตันหนูจะไม่เครียดค่ะ มาถึงจุดนี้ถ้าเป็นหนูหนูก็ชอบเลย เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าเราเล่นกันมานานมากๆ การเป็นกัปตันทีมไม่ได้การันตีว่าเราดีกว่าเหนือกว่าเพื่อนในทีม เราก็มีหน้าที่สื่อสารระหว่างโค้ชกับเพื่อนร่วมทีม นอกนั้นเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม ทางด้านพิมพิชยากุกรำก็ได้กล่าวว่า ก่อนเกมพวกเราได้ประชุมว่าเราจะขึ้นบล็อกจังหวะไหน พวกเราก็ทำเต็มที่ค่ะ ทุกคนช่วยรับเสิร์ฟได้ดี ทีมระดับโลกไม่มีใครเสิร์ฟเบาเลย แต่ถ้าเขาเสิร์ฟเบาเราก็ลุกผสมได้ เขาไม่สามารถบล็อกเราได้ เราก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยค่ะ และวิภาวีสีทองนะคะ ก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันค่ะว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ วันนี้พวกเราทำเต็มที่กันทุกลูก จากตอนแรกที่มองจากข้างสนามทุกคนทุ่มเทมาก พอได้มีโอกาสลงไปเล่นบรรยากาศดีมากๆ สำหรับสาวไทยคนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือชัชชุอรโมกศรี ก็ได้เปิดใจและให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันค่ะ โดยได้บอกว่า เราทุกคนใจเรามา เราแข่งในบ้าน แฟนๆมาเชียร์กันเยอะ ก็ถือว่าเราทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มากค่ะ ถ้าเทียบจากแมตช์แรกจนถึงแมตช์สุดท้าย คือมันถือว่ามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แมตช์แรกเราอาจจะแบบยังไม่มาไปคนละทิศละทางบ้าง แต่พอวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราก็ทำได้ เราก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน และอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือการที่นักกีฬาต่างชาติค่ะ ต่างชื่นชมแฟนวอลเลย์บอลนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มากรี๊ดแค่คนไทยนะ เขายังมากรี๊ดให้ทีมอื่นๆอีกด้วย ก็รู้สึกว่าพอได้ยินเสียงแบบนี้ รู้สึกว่ามีพลังในการเล่นมากๆ ซึ่งก็ชื่นชมแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะว่า คนไทยนะคะ น่าจะชอบกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆ ซึ่งก็ทำให้ทีมต่างชาตินะคะ ที่แม้ว่าจะไม่ได้แข่งกับไทยนะคะ ต่างก็ฮึกเหิมแล้วก็มีพลังมากขึ้นในการที่จะลงแข่งค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากติดตามส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ